สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่าน ทาง YouTube และ Facebook แฟนๆทุกท่าน ผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้ นำคลิปวิดีโอมาเสนอท่าน เป็นคลิป เรื่องการตรวจเช็คทั่วไป ครับหรือที่เรียกว่าเช็คใหญ่ แต่ก็ใหญ่ครับเปลี่ยนหลายอย่างนะเปลี่ยน เปลี่ยนยางเปลี่ยนโซ่อะไรน้ำมันเครื่องไส้กรอง ตั้งวาล์วล้างคาบูใส่ลูกยางเจ็ต ครับ ทำใหม่หมดคันนี้ นะครับเป็นรถ รุ่น X1R หนึ่งร้อยสามสิบห้า เป็นรถเดิมนะครับยังไม่ได้อัปเกรดเครื่องยนต์ครับได้นำรถมาเช็ค เป็นรถจังหวัดน่าน ครับ ตอนนี้เสร็จแล้วครับคันนี้สวยนะครับรถค่อนข้างจะเดิมครับ ทำแล้วก็โอเคใช้ได้ติดติดง่าย เร่งดี เช็คหมดเลยครับไล่ใหม่หมดเปลี่ยนถ้วยคอ ถ้วยคอลูกปืนเซ็ตโช้คอัพหน้าลูกปืนล้อหลังทำใหม่หมดเลยครับ อะไรไม่ดีก็ทำให้ดีนะฮะให้พร้อมใช้ พวกไส้กรองน้ำมันเครื่องอะไรน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนใหม่หมดครับ ทั้งสายคันเร่งอะไรก็ไล่สายคลัตช์สายอะไรร้อยใหม่ จัด เช็คใหญ่ทุกระบบนะครับ คันนี้ไมค์เสียครับเจ้าของซื้อสายใหม่มาให้ด้วยใส่ไม่ได้ต้องเอาไส้ออก ใส่คาไว้ครับ คงจะได้เปลี่ยนโอกาสหน้าต่อไป ครับก็จะให้ฟังเสียงเครื่องนะครับรถที่เช็คเครื่องรถเดิมๆนะครับ อ่า ร้อยสามสิบห้า เดิมๆ ครับท่อเดิม ท่อเดิมแล้วก็คอท่อคอท่อก็เดิมนะครับ อันนี้เป็นของเดิมๆหมดทุกอย่าง เครื่องติดแล้วครับ ครับ เครื่องเร่งดีครับไม่มีสะดุด ช่างสอนซ่อมระบบเจ็ตให้ด้วยครับใส่ลูกยางเจ็ตให้ พอใส่เจ็ตแล้วคาบูเดิมเนี่ยทำให้เร่งดีมากมีเจ็ตช่วยฉีดนะครับ ครับเสียงดีเงียบ ครับทำออกมาแล้วเงียบยังไม่ดับนะครับ ครับ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะโทรเรียก บอกเจ้าของให้มารับรถนะครับ สำหรับคันนี้ X1R ก็ใช้ได้นะครับเงียบดี เช็ควาล์วเช็คอะไรใหม่หมดตั้งใหม่หมดเลยครับ พวกระบบคาบูก็ทำให้ใหม่ ก็ดีแล้วครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้สำหรับการเช็คใหญ่แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่สำหรับรถ X1R หนึ่งร้อยสามสิบห้า เดิมๆคันนี้นะครับ โอกาสหน้ามีคลิปวิดีโอดีๆก็จะนำเสนอท่านผู้ชมอีกต่อไป อย่างไม่หยุดยั้งมีเรื่อยๆไปครับเร็วๆนี้ก็จะมีต่อ มีแทบทุกวันแหละครับเพราะอัพตลอดครับ แล้วก็มีเช็คมีอัพมีอะไรตอนนี้กำลังลุยงานครับไปเที่ยวมาหลายวันครับต้องเริ่มลุยนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้ติดตามชมนะครับแล้วก็ช่างสรวงศ์สว่าง จะนำเสนอสาระดีๆ และสิ่งที่น่ารู้ต่อไปอย่างมีประโยชน์นะครับ สำหรับวันนี้ช่างสรวงศ์สว่างต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนอย่าลืมนะครับเพื่อความปลอดภัยเปิดไฟใส่หมวก สี่แยกไฟแดงซ้ายขวามองให้ดีซ้ายขวาหน้าหลังนะครับข้างหน้าจะสวนมาหรือเปล่าข้างหลังถ้าเบรกอยู่ไหมอะไรดูให้ดีนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ